สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องอะไรอะไรก็กิน เดี๋ยววันนี้แม่หมอจะมาทำนายไพ่ยิปซีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาในคลิปแรนดอม วันนี้เรามาในหัวข้อที่ว่า เขาอยากบอกอะไรคุณที่สุด เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณที่สุด อืม ด้วยมันขึ้น Emperor นะคะ คนคนนี้แม่หมอว่านะ น่าจะค่อนข้างค่อนข้างมีฐานะต่างกันนะ หรือว่า หรือว่าอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้ หรือว่าถ้าถ้าทำงานแม่หมอว่าก็ค่อนข้างมีตำแหน่งระดับสูงด้วยมันขึ้นถึง Emperor แล้วเนาะ ถ้าไม่ใช่ต่างชาติต่างภาษานะแม่หมอว่าก็อาจจะเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าถ้าเป็นสายราชการก็ตำแหน่งสูงๆนะ ถ้าในองค์กรก็อยู่ในระดับที่สั่งการได้แล้ว หรือว่าอาจจะเป็นผู้บริหารก็ได้นะ เนี่ยถ้าไม่ใช่ต่างชาติต่างภาษา หรือว่าถ้าไม่ใช่คนที่แม่หมอกล่าวมานะ คนคนนี้ก็ค่อนข้าง ค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองสูง ค่อนข้างมั่นใจในตัวเอง ค่อนข้าง นะ ค่อนข้าง เขาเรียกอะไรนะ ค่อนข้างคือมั่นใจในตัวเองอ่ะ แล้วเขาค่อนข้างที่จะคิดว่าตัวเองมีดีนะ Emperor นะ ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเอง ค่อนข้าง คือค่อนข้างเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะนะ คนคนเนี้ย ถ้าถ้าใครได้คบกับคนคนนี้แล้วก็ต้องทำใจนะ คนคนนี้ถ้าได้รักใครแล้วก็ค่อนข้างจริงจัง ค่อนข้างขี้หึงขี้หวง แต่จะไม่ค่อยหวานนะ ด้วยมันขึ้น Emperor นะ เนี่ยเขาต้องอยู่กับอะไรที่มันหนักแน่นจริงจังนะ เขาต้องเขาต้องอยู่กับอะไรที่มัน มันอาจจะเขาคือด้วยตำด้วยหน้าที่ของเขาอะเนาะ เขาจะ เขาผ่านอะไรมาด้วยตัวเองอะนะ เขาเขาไม่ค่อยที่จะได้อะไรมาง่ายๆนะ เขาก็ค่อนข้างจริงจังกับทุกสิ่งนะ ถ้าเป็นความรักอะ คนคนเนี้ยนะ จริงจังมาก จริงจังจนรู้สึกคนที่อยู่ด้วยค่อนข้างอึดอัดนะ เพราะว่าเขาค่อนข้าง แบบออกจากอีโก้ ออกจากเผด็จการด้วยนะ คนคนเนี้ยนะ อืม ด้วยขึ้น Emperor นะ เขาค่อนข้างนิ่งๆนะ ไม่พูดมากนะ แต่ถ้าพูดทีก็ค่อนข้างแรง ค่อนข้างเนี่ย Nine of Swords นะ ค่อนข้างแรง ค่อนข้างตรง ค่อนข้างโผงผาง นะ เนี่ยคุณกับเขาอะ Emperor ขยาย Nine of Swords นะ คนคนนี้แม่หมอว่า อืม เขาอยากจะบอกคุณว่า เออ คุณกับเขาแม่หมอว่าน่าจะทะเลาะกันนะ ขึ้น Knight of Swords ดูเขาก็นิ่งนะ เขารู้สึกว่า คุณกับเขาอ่ะน่าจะนิ่ง น่าจะห่าง น่าจะไกลกันด้วยนะ Knight of Swords ใบนี้น่าจะเป็นคนไกลนะ น่าจะทะเลาะกัน น่าจะมีอารมณ์ใส่กันนะ น่าจะรู้สึกว่า แล้วมันขึ้น Knight of Swords อ่ะ แม่หมอว่าเขารู้สึกว่า ถ้ามันเป็นคนไกลหรือห่างกันไม่ได้เจอกันอ่ะ ในในความรู้สึกเขาอะดูสินะเขาอยากจะมาหาคุณนะ อยากจะมาคุย อยากจะมาเคลียร์ Knight of Swords ใบเนี้ยเขารู้สึกว่า เขารู้สึกว่าคุณกับเขาอะนะ เหมือนคุยกันแล้วมันมันทะเลาะกันอะแล้วมันเหมือนไม่เข้าใจกันอะเขารู้สึกว่าเขาอยากจะมาเคลียร์ อยากจะมาพูดคุยกับคุณ อยากจะมาแบบปรับความเข้าใจกับคุณนะ ให้มัน ให้มันรู้เรื่องกันอะดูสินะ คนคนเนี้ย นะน่าคุณกับเขาน่าจะมีปัญหาที่การสื่อสารนะ เพราะแม่หมอเห็นดูเขาขี่ม้าเร็วมากนะ เนี่ย อาจจะไม่ได้ติดต่อกันนะเขารู้สึกว่า เนี่ยถ้าไม่ได้คุยกันหรืออะไรเขารู้สึกว่าเขาอยากจะบุกนะ อยากจะมาเคลียร์ให้มันรู้เรื่องตอนนี้เวลานี้เลยนะคนคนเนี้ยนะ แล้วขึ้น Knight of Swords มาเร็วมากนะแม่หมอว่าคนคนเนี้ย เขาต้องการเจอคุณนะ เนี่ยเขาต้องการอยากมาหาคุณ <laughs> เขาค่อนข้างเป็นคนที่ไม่ค่อยกักนะเขาค่อนข้างที่ทำอะไรก็ค่อนข้างเคลียร์เลยอะนะคนคนนี้ด้วยเขาจริงจังนะ เขาอยากจะบอกว่าเขาเขา เขาไม่ไม่ชอบพูดอะไรเล่นๆทำอะไรเล่นๆทำอะไรก็จริงจังทำอะไรก็โฟกัสแบบ คือถ้าจะเอาก็เอาเลยอะไรประมาณเนี้ยนะเขาจะไม่ค่อยพูดเล่นนะเขาพูดเล่นไม่เป็นนะคนคนนี้ด้วยเขาอยู่ในตำแหน่งที่มันต้องแบบทำอะไรที่มันจริงจังตลอดนะเนี่ย นะ คุณกับเขามีอารมณ์ทะเลาะกันแน่ๆไพ่ Knight of Swords ถึงขึ้นเขาถึงอยากอยากมาเคลียร์อยากมาหาขนาดเนี้ยนะคนคนเนี้ย เขาอยากจะบอกคุณว่าวันนั้นน่ะนะที่ทะเลาะกันน่ะ อยู่ๆคุณก็หายไป นะ คุณไม่ติดต่อเขาเลยนะ คุณด่วนแบบคุณใจร้อนไปหรือเปล่าให้คุณสงบสติอารมณ์นะเวลาคุยกันนะให้แบบค่อยๆให้ใจเย็นๆนะเนี่ยคนคนเนี้ย เขารู้สึกว่า อืมคุณโมโหเขามากวันนั้นน่ะ นะแล้วคุณก็ตัดเขาเลยนะ วันนั้นนะมีอารมณ์ใส่กันแน่ๆแม่หมอว่าถึงรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าคุณแบบ คุณมีอารมณ์ใส่เขาอ่ะคุณมีสักคำพูดคุณเขารู้สึกว่าเหมือนคุณจะโกรธเขามากเลยนะอะไรประมาณเนี้ยนะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณที่สุด เนี่ย คุณโกรธเขา คุณไม่ยอมคุยกับเขา คุณตัดเขา คุณบล็อกเขานะ เนี่ย ถ้ามันเป็นคนไกลห่างกันเนาะ เขาก็อยากจะติดต่อมาหาคุณนะ เขาอยากจะส่งข้อความมาหาคุณ เขาคิดถึงคุณมากๆด้วยมันเป็นแปดไม้เท้านะ คนคนนี้ นะ คุณกับเขาแม่หมอว่าน่าจะบล็อกกันนะ มันขึ้นแปดไม้เท้านะ หรืออาจจะเป็นคนไกลมามาหายหาย หรือส่วนมากคุยกันทางข้อความทางออนไลน์นะ เนี่ย บางทีโกรธกันก็บล็อก บางทีดีกันก็เปิดนะ คนคนนี้รักๆเลิกๆนะ เนี่ยเขารู้สึกว่า เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแล้วนะ เขาอยากเจอคุณเรื่อยๆนะ อยากจะให้มัน อยากจะให้ความสัมพันธ์ถ้าเขากลับมาอีกอะ อยากจะให้ความสัมพันธ์มัน มันพัฒนาอีกอะ มัน มัน มันไปเรื่อยๆนะ มันดีขึ้นกว่าเดิมอะไรประมาณเนี้ยนะ ตอนเนี้ยความสัมพันธ์ของคุณกับเขามัน มันอาจจะเพิ่งเริ่มก็ได้เนาะ หรือมันอาจจะไม่มีอะไรคืบหน้าก็ได้เนาะ หรือ นะ ถ้ามันเป็นไกล ถ้ามันห่างกันไม่ค่อยได้คุยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะมาหานะ คนคนเนี้ย รู้สึกว่ามีแต่ Knight of Swords แล้วก็แปดไม้เท้านะ คนคนนี้แม่หมอว่าน่าจะเป็นคนไกลอะเนาะ อยากจะบิน อยากจะหายตัวมาหาคุณเลยอะนะ เขารู้สึกว่าเขาอยากติดต่อคุณมากๆนะ เนี่ย เขาต้องการคุณมากอะ อยากพูด อยากสื่อสารตอนนี้เวลานี้เลยแปดไม้เท้า อยากจะพุ่งมาหาคุณเลยนะ คุณกับเขาอาจจะเจอกันเพราะงานก็ได้ อาจจะติดต่อสื่อสารกันทางออนไลน์ก็ได้เนาะ หรือบางคนแบบ เขาเรียกอะไรนะ หาคู่ทางออนไลน์อย่างเงี้ยนะ เนี่ย คุณคุยกันประจำ คุณคุยกัน คุณคุยกันเรื่อยๆเลยนะ แต่บางทีอะนะ อยู่ๆก็อาจจะบล็อกอาจจะหายไปก็ได้ด้วยมันขึ้นแปดไม้เท้านะ คนคนเนี้ย เนี่ย เขาอยากจะมาหาคุณเดี๋ยวนี้ ตอนนี้เวลานี้อยากจะเคลียร์นะ แม่หมอว่าอาจจะมีการบล็อกเนาะ ถ้ามันไกลกันหรืออยู่ต่างประเทศ แม่หมอว่าด้วยขึ้น Emperor แล้วก็ Knight of Swords แล้วก็แปดไม้เท้าน่าจะไกลกันนะ น่าจะต้องเดินทางอ่ะ สองคนเนี้ย หรือต้องคุยกันต้องปรับความเข้าใจกันนะ คนคนเนี้ย เขารู้สึกว่า เขายังอยากมาหาคุณอยู่เลย อยากมาคุย อยากมา อยากมาคุยเรื่อยๆเลย อยากมาปรับความเข้าใจด้วยมันเป็นแปดไม้เท้า มันเป็นการสื่อสารเนาะ คนคนเนี้ย นะ คิดถึงคุณมากนะ เนี่ยจะเจอคุณอ่ะ เขาจะดีใจมาก เขาจะตื่นเต้นมาก คนคนเนี้ยนะ คุณกับเขาน่าจะไม่ได้คุย น่าจะบล็อกกันไปหลาย หลายเดือนแล้วแหละแม่หมอว่า แล้วอยู่ไกลกันด้วยนะ คนคนนี้เขาอาจจะไม่ค่อยหวานนะ แม่หมอเห็นเนี่ย Emperor Knight of Swords แล้วก็ไม้เท้าเนี่ย นะ เป็นคนที่ทำอะไรก็แบบจริงจังอะนะ ถ้าแบบ ถ้าบอกว่ารักก็รักเนี่ย เอาเลยพุ่งมาเลย คนนี้ก็คือคนนี้ เออ คนคนนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างจริงจังมาก เขาอยากบอกอะไรกับคุณที่สุด เนี่ย Wheel of Fortune นะ เขาอยากจะมาหาคุณอีก เขาอยากจะเจอคุณอีกครั้งนะ เนี่ย แปดไม้เท้าขยาย Wheel of Fortune นะ เนี่ยมันเป็นคนไกลแน่ๆนะ เนี่ย ไม่คิดว่าจะได้เจอก็ได้เจอนะ คุณสองคนแม่หมอว่าตัดกันไม่ขาดหรอก ขึ้น Wheel of Fortune อีก มีโอกาสที่จะ return มีโอกาสที่จะวนมาเจอกันนะ เนี่ย ถ้าใครที่ห่างกัน ถ้าใครที่อยากจะเลิก แม่หมอว่าไม่ได้เลิกหรอกนะ ขึ้นไพ่ Wheel of Fortune มีโอกาสที่จะเจอกัน แล้วเขาก็ไม่อยากตัดด้วย นะ เขาก็อยากจะคบกับคุณไปเรื่อยๆแบบเนี้ยนะ อยากจะให้ความรักของคุณกับเขาอ่ะ มันมั่นคงอ่ะ เขารู้สึกว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขาอ่ะ นะ Wheel of Fortune ใบเนี้ย แม่หมอว่านะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าคนที่อายุเยอะมากๆเลยอ่ะนะ ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่พ่อม่ายแม่ม่ายก็ค่อนข้างที่จะ เป็นคนไกลนะ เป็นคนที่ประสบการณ์สูงนะ คนคนนี้ขึ้น Wheel of Fortune นะ เนี่ย เขารู้สึกว่าเขาอยากจะคบกับคุณไปเรื่อยๆแบบเนี้ย นะ ไม่อยากจะเลิก ไม่อยากจะห่างนะ เนี่ย เขาคิดถึงคุณมากๆ อยากจะมาหาอีก อยากเจออีก ถ้าเป็นไปได้นะ เนี่ย แล้วก็คิดว่า คุณกับเขาอะตัดกันไม่ขาดหรอก เดี๋ยวยังไงก็ได้เจอ เขาคิดอย่างนี้เลยนะ คนคนเนี้ย เนี่ย เขาอยากจะบอกว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขาด้วย เนี่ย ขึ้น Wheel of Fortune นะ คนคนเนี้ย นะ แม่หมอว่า นะ เนี่ย ขึ้น Wheel of Fortune นะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ต้องเดินทางก็ได้เนาะ เขาไม่ค่อยอยู่กับที่หรอกนะ เขาไปนู่นไปนี่หรืองานเขาเห็นไหม เขาอาจจะมีงานเยอะหรือต้องเดินทางหรือต้องติดต่อสื่อสารเป็นประจำเลยเห็นไหม แปดไม้เท้าใบเนี้ยเห็นไหม เขาบินเขาเดินทางไปเนี่ย แล้วมันขึ้น Wheel of Fortune มันหมุนอะ แม่หมอว่าเขาไม่ค่อยได้อยู่กับที่หรอก เขาไปนู่นไปนี่นะ ถ้าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ค่อนข้างมีฐานะนะ คนคนเนี้ย แต่แม่หมอว่าขึ้น Wheel of Fortune อะ ค่อนข้างอายุเยอะจริงๆนะ เนี่ย ค่อนข้างมีฐานะนะ คนคนเนี้ย แม่หมอว่าขึ้น Wheel of Fortune ก็เป็นเนื้อคู่คุณเหมือนกันนะ ถ้าเขาโสดนะ <laughs> แต่ขึ้น Wheel of Fortune อ่ะ ค่อนข้างฐานะดี แต่แม่หมอว่าน่าจะ น่าจะผ่านการแต่งงานแล้วแหละนะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณมากที่สุด เนี่ยนะ เขารู้สึกว่า เขามีหลายสิ่งหลายอย่างเลยที่อยากจะบอกคุณนะ เนี่ย คนคนนี้ก็ได้แต่เก็บก็ได้เนาะ เห็นไหม ค่อนข้างขี้อายก็ได้ เขาถึงเก็บความรู้สึกขนาดนี้ เจ็ดถ้วยใบนี้เขาเก็บความรู้สึกนะ เนี่ย เขามีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะบอก อยากจะพูด แต่ว่าไม่พูด ได้แต่เก็บ ได้แต่คิด แต่ว่าถ้าเจอคุณอะ อืมเขาเขามีความในใจที่จะบอกหลายอย่างเลยด้วยมันขึ้นเจ็ด เจ็ดถ้วยเนาะคุณกับเขาอ่ะอาจจะเป็นอาจจะเป็นความรักที่มันอยู่ในความรู้สึกก็ได้เนาะ เนี่ยได้แต่แอบเก็บแอบคิด หรือเป็นความลับที่แบบรักไหลลับๆก็ได้เนาะหรือว่าคนคนนี้ทั้งคุณและเขาอ่ะอาจจะเป็นตัวเลือกมีตัวเลือกเยอะสำหรับคนที่คุยออนไลน์นะแม่หมอว่าคนคนนี้ค่อนข้างมีตัวเลือกเยอะหรือเนี่ยด้วยมันขึ้น Wheel of Fortune อ่ะแม่หมอว่าเขาก็ค่อนข้างฐานะดีอ่ะนะ เนี่ย เขาจะเลือกใครก็ได้นะคนคนเนี้ยแต่แม่หมอว่าเขารู้สึกว่าเขาเลือกคุณอ่ะนะคุณคือคนที่ใช่แต่คุณกับเขาอ่ะ มันรู้สึกว่ามันไม่เข้าใจกันมันอาจจะต่างวัยก็ได้เนาะ จนรู้สึกว่า ทำให้ห่างกันอ่ะนะแต่ขึ้นเจ็ดถ้วยนะ คนคนเนี้ยนะ เนี่ยมีบางอย่างที่อยากจะบอกคุณนะทั้งกลัวทั้งกล้าเลยอ่ะ ทั้งคุณและเขาอ่ะต่างต่างเป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งกล้ากล้ากลัวกลัวดูสิ คิดไปต่างๆนานาว่าเขาจริงจังกับเราไหมเขาจะมาหลอกเราไหม เนี่ยมันมีหลายอารมณ์ในความรู้สึกเขาอ่ะคนคนนี้ค่อนข้างไม่มั่นใจในตัวเองก็ได้เนาะด้วยมันขึ้นเจ็ดถ้วยถ้าเป็นเรื่องความรักนะแต่ถ้าเป็นงานอ่ะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งค่อนข้างมั่นใจแต่แต่พอเป็นความรักอ่ะด้วยเขาอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่สูงด้วยก็ผ่านอะไรมาเยอะนะ พอคนที่เข้ามาเขาก็คิดว่าคนที่เข้ามาจะมาหลอกเขาไหมหรืออะไรไหมอย่างเงี้ยนะเขาค่อนข้างพิจารณาแบบดีมากๆเลยอ่ะนะสำหรับคนที่เข้ามานะเขาค่อนข้างพิถีพิถัน นะแต่ด้วยขึ้นไพ่เจ็ดถ้วยนะ ทั้งคุณและเขาแหละแม่หมอว่าเนาะ ต่างพิจารณาต่าง เนี่ย ต่างพยายามคิดคิดถึงข้อดีข้อเสียของกันและกันน่ะน่าว่ามันเป็นยังไงนะแต่แม่หมอว่าทั้งคุณและเขาแหละ สามารถอยู่ในจุดที่เลือกได้แล้วด้วยมันขึ้นเจ็ดถ้วยนะแล้วมันเป็นแล้วมันเป็นรักในความลับด้วยนะอาจจะอยู่ในใจอ่ะแม่หมอว่า เดี๋ยวเรามาดูเนาะเขาอยากบอกอะไรกับคุณที่สุด เขาอยากบอกอะไรกับคุณที่สุด เนี่ย แปดไม้เท้าอีกแล้วเพื่อนๆโอ้โหคนคนนี้ เขาคิดถึงคุณที่สุดนะเขาอยากติดต่ออยากสื่อสารกับคุณที่สุดนะอยากจะมาหาอยากจะบอกว่าคุณคือคนที่ใช่นะ เนี่ย คุณคือคนที่ตรงใจเขาที่สุดคุณคือคนที่อยู่ในใจเขาที่สุดนะเขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้เห็นไหม ขนาดไกลกันหรือไม่ได้เจอกันน่ะเห็นไหมเขาจะบินมาหาคุณนะหรือเขาก็แต่มันขึ้นแปดไม้เท้าใบเนี้ยนะ เขาอยากจะพุ่งมาหาคุณเลยอ่ะอยากจะบอกรักอยากจะบอกว่า เออ คนอื่นอ่ะผ่านแล้วก็ผ่านไปอ่ะแต่คุณแบบอยู่ในใจเขามันปักอกเลยอ่ะนะคนคนเนี้ย นะกามเทพแผลงสอนปักอกเลยอ่ะเขาลืมคุณไม่ได้นะ เนี่ยเขาพยายามที่จะ เขาอาจจะไปคุยกับคนหลายๆคนก็ได้เนาะด้วยมันขึ้นเจ็ดถ้วยเนาะแต่ใครก็ไม่เหมือนคุณไม่ว่าจะเป็นการพูด นะ คุณถูกใจเขาไปหมดนะไม่ว่าจะเป็นการพูดลักษณะคุณอาจจะเก่งไม่ว่าจะเป็นการพูดการทำงานก็ได้เนาะเนี่ย คุณตรงใจเขาไปหมดคุณคือคนที่ใช่อ่ะดูสินะสอนมันปักอกปักใจแล้วอ่ะนะคนคนเนี้ย นะเขาอยากจะบอกว่าเขาชอบคุณเขา เออรักคุณเลยแหละนะแต่มันเป็นไม้เท้าแม่หมอว่าเขาชอบแล้วมันใช่แล้วมัน มันตรงใจเขาไปหมดอ่ะนะ เออเขารู้สึกว่าเขาเจอคนที่ใช่นะคะเนี่ยแม่หมอว่านะ เดี๋ยวขอไพ่สรุปนะคะเขาอยากบอกอะไรกับคุณที่สุด ขอไพ่สรุปนะคะเขาอยากบอกอะไรกับคุณที่สุด เนี่ย ขึ้นห้าเหรียญแปดไม้เท้าแล้วก็ห้าเหรียญนะ เนี่ยเขาอยากจะบอกคุณแต่ว่าเขาเขาอยากจะมาหาคุณแต่ว่าคุณกับเขาอ่ะอาจจะอยู่ไกลกันนะด้วยมันขึ้นคนละฟากเนาะอาจจะอยู่กันไกลคนละประเทศหรืออยู่กันคนละที่ก็ได้เนาะ แล้วมันขึ้นห้าเหรียญนะคนคนนี้นะเขารู้สึกว่า เขาแอบส่องแอบมองคุณนะเขาเขาอยากจะมาหาคุณอยากจะเจอคุณแต่ว่าด้วยภาระหน้าที่นะห้าเหรียญนะ เขาไม่สามารถที่จะมาเจอคุณได้สำหรับใครบางคนอ่ะนะเขาอยากจะมีชีวิตอิสระในใจจริงอ่ะนะเขาอยากจะทำอะไรตามใจตัวเองมากๆนะ อยากจะเจอคุณมากๆนะแต่ด้วยภาระด้วยมันขึ้นห้าเหรียญนะแม่หมอว่าคนคนนี้อาจจะมีภาระ ทางครอบครัวภาระทางหนี้สินภาระทางการเงินนะหรืออยู่ไกลกันด้วยหรือแล้วห้าเหรียญแล้วอ่ะแม่หมอว่าเนาะอาจจะเป็นความรักที่มันอยู่ลับๆก็ได้เนี่ย เห็นไหมต่างคนต่าง ต่างเฝ้ามองกันต่างคนต่างแอบมองกันไม่สามารถที่จะมาเจอกันได้นะ เขารู้สึกว่ามันยากมากอ่ะที่จะเจอกันนะ เนี่ย คนคนนี้ถ้าเป็นไปได้เขาก็อยากจะมาเจอคุณนะอยากจะบอกรักคุณอยากจะมีคุณแต่ขึ้นห้าเหรียญอ่ะแม่หมอว่าน่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นรักลับๆของกันและกันเนาะต่างคนต่างมีคนของตัวเองอยู่แล้วเนาะไม่สามารถที่จะ ทำตามใจตัวเองได้นะคนคนนี้นะเขารู้สึกว่า เนี่ยมันมันขึ้นเหมือนเหมือนลวดหนามอ่ะเขาออกมาหาคุณยากมากๆนะ เนี่ยแต่ว่าเขาเขารู้สึกว่าเขาก็ยังแบบ แอบส่องแอบมองคุณอยู่นะอยากจะเจอคุณอยู่นะกำลังหาวิธีอยู่นะคนคนเนี้ย นะขึ้นห้าเหรียญนะ แต่คุณกับเขาแหละแม่หมอว่าเนาะ มันเป็นไปได้ยากมากเลยที่จะเจอกันนะเนี่ยเขาอยากจะบอกคุณนะขึ้นห้าเหรียญเขาต้องจัดการเรื่องหนี้สินเรื่องภาระ การเงินเรื่องอะไรเขาหลายๆอย่างนะ เนี่ย คนคนนี้ก็เศร้ามากเลยอ่ะเขาอยากทำจามใจตัวเองนะ เนี่ย แต่ไม่สามารถที่จะทำได้นะ อาจจะด้วยภาระทางครอบครัวอะไรหลายๆอย่างนะ แต่ว่าเนี่ยเขาอยากจะส่งข้อความมาหาคุณมากๆ ด้วยห้าเหรียญนะ อาจจะมีการบล็อกกันก็ได้นะ เขาก็ ไม่สามารถที่จะเจอคุณได้นะ มันยากมากนะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความดีกว่าเนาะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณคะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณคะ เนี่ยเขาบอกว่ารอเธอ เนี่ยมีวันอังคาร อาจจะเกี่ยวข้องอะไรกับวันอังคารเนาะ ฉันยอมเธอคนเดียวนะ เห็นไหมเขาเป็น Emperor เนี่ยเขาบอกฉันยอมเธอคนเดียวนะ ชาวเอเชีย เนี่ยเขาบอกว่าเธอมีแฟนแล้ว เขาบอกฉันคิดถึงเธอ ต้องง้อยังไง เธอบอกฉันที เห็นไหมคนคนนี้นะ ความรักอะเขาไม่เก่งนะ เขาบอกว่าต้องง้อยังไง ช่วยบอกฉันที <laughs> แสดงว่าคุณกับเขาทะเลาะกันจริงๆนะ เขาอยากจะง้อคุณจริงๆนะ แฮปปี้ เนี่ยเขาอยู่กับคุณแล้วเขามีความสุขนะ เห็นไหมคำพูดเนี่ย ขอพรให้เธอกลับมา ขออีกหนึ่งข้อความนะคะ อ้าว สำหรับใครบางคนเคยมีความสัมพันธ์กันแล้ว ใต้สำรับอะไรคะ เขาบอกว่างานยุ่งจริงๆ ฉันไม่มีใคร ค่ะ สำหรับวันนี้แม่หมอก็ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องอะไรอะไรก็กินด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ